สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับฮะ มาพบกับผมอีกแล้วพี่ๆบอย พระรองนะครับ อี พี สองศูนย์หก พี่ๆนี่เลยนะครับช่องทางการติดต่อนะ ศูนย์ หก ห้า ห้า แปด หก สี่ เก้า สาม สอง นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ อันเดียวกันนะครับ อ่านี่เผื่อพี่ๆคุณน้าคุณอาคุณลุงเข้ามาใหม่นะครับ อยากเช่า กับวัตถุมงคลกับบอย พระรองนะครับดูมานานแล้วนะครับคุณน้าคุณอาหลายท่านก็ดูมานานนะก็ต้องกราบขอบพระคุณครับ ดูมาหลายคลิปแล้วยังไม่ชอบยังไม่มั่นใจนะครับ จนสุดท้ายก็ตัดสินใจเช่านะครับ อ่าคุณน้าบางท่านก็ เช่าครั้งแรกก็โอนเลยนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ อ่ามีบริการเก็บเงินปลายทางนะคุณน้าคุณอาไม่สะดวก เงินสดนะครับไม่สะดวกโอน นี่มีบริการปลายทาง ขออย่างเดียวขอรับจริงๆนะครับ ก็ขอขออย่างนั้นแหละพี่ๆส่วนมากไม่มีนะ มีแค่น่าจะตั้งแต่มา ปล่อยเช่ามาก็น่าจะมีแค่สองเคสเองนะครับที่ที่ไม่รับนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณจริงๆนะครับ อ่าขอบพระคุณจริงๆเลย เพราะว่าถ้าไม่รับ ไม่ส่งดีกว่าพี่ๆ <laughs> ใช่ไหมเหมือนถ้าส่งไปแล้วมันมีค่าส่งแล้วค่า เดินทางค่านะมัน คล้ายๆว่าต้นทุนมันเพิ่มอ่ะพี่ๆแล้วมันเสียเวลานะครับเพราะว่า เสียโอกาสท่านอื่นด้วยนะ อ่าก็พูดเฉยๆพี่ๆยังไม่มีนะครับยังไม่มีไม่มีเคสที่แบบว่า หลายๆคนหลายๆกล่องอย่างนี้นะครับนานๆจะมีสักที อ่ะ พูดพอดูรายการแรกเลยดีกว่า อันเนี้ยผมเคยเปิดไปแล้วนะ เดี๋ยวมาไล่ให้ใหม่ อี พี ก่อน มันคลิปมันยาวไม่ได้ไล่นะครับก็เลยเอามารายการแรกเลย ปกหลวงปู่ปู่สุริยันนะพี่ๆปกหลวงปู่หลวงปู่สุริยันรุ่นแรกนะครับนี่ปกใบมะขามนะครับ ปีหกศูนย์นะครับ นี่เคยไล่ไปรอบหนึ่งแล้ว นี่นะเป็นปกหล่อนะครับ ต่อโค้ดเนื้อทองแดง ปกหล่อหลังเป็นยันดวง ใช่ยันดวงไหมไม่ไม่รู้นะ มันคล้ายๆกันนะเป็น เหมือนดอกไม้อะวัดป่าวังน้ำเย็น อ่า เนี่ยบอย พระรองเคยเปิดไปแล้วนะเปิดไปสองห้าศูนย์เอาเท่ากันนะ นี่นะครับ เห็นคุณน้าถามมาอยู่นะครับ มันมันไม่เห็น เขาจะเรียกว่าอะไรข้อความในในช่องอ่ะในในช่อง YouTube เนี่ยพี่พี่ ถ้าคุณ ถ้าคุณน้าคุณอาพิมพ์มานะ มันบางทีผมกว่าจะเห็นนะครับผ่านไป ผ่านไปหลายชั่วโมงแล้วค่อยเห็นนะครับ อ่าถ้าสะดวกถ้าเห็นแล้วอยากเช่านะครับ ก็โทรโทรหรือว่าไลน์มานะครับ อ่าอันนี้เอาสองห้าศูนย์นะ อ่าถ้ารอบมานี่รู้เรื่องพี่ๆนี่ราคาหลักร้อยนี่แทบแทบจะไม่มีให้เช่านะหลวงปู่สุริยันพี่ๆอันเนี้ยเอาสองห้าศูนย์นะ พี่ๆท่านไหนพอเก็บได้ก็เก็บได้เลยนะครับ ต่อไป คู่นี้ได้ไปเป็นคู่นะ หลวงปู่ศิลป์ นี่หลวงปู่ศิลป์วัดละหารใหญ่ลูกศิษย์หลวงปู่ทิม อันนี้เป็นเหรียญคอน้ำเต้า ปีห้าแปด ปีห้าแปดทันหลวงปู่นะพี่ๆ เนี่ย น่าเก็บอีกหนึ่งรูปนะหลวงปู่ศิลป์ท่านก็สร้างแบบ ยังไงนะพระท่านก็สร้างแบบเรียบๆนะพี่ๆไม่ค่อยเห็นมีงานลงยานะ หลวงปู่ศิลป์นะครับวัดละหาร วัดละหารใหญ่ อันนี้ จมูกดีจมูกเดิมนะครับต่อโค้ดเนี่ยพวกเหรียญต่อโค้ดพวกนี้น่าเก็บ นี่ นี่นะครับที่ระลึก ผูกพันธสีมาปีห้าแปดนะครับ เป็นยันสาม อ่ามีกล่องให้พี่ๆอ่านี่องค์ที่หนึ่งนะ ลูกศิษย์ สายหลวงปู่ทิมนะครับ อ่านี่องค์ที่สอง นี่ อันนี้เหรียญพิเศษเจ็ดรอบนะครับ เจ็ด รอบรอบละสิบสองปีเท่าไหร่อ่ะ ตกตกคณิตนะบอยพอลองไม่เก่งคณิตนะพี่พี่ <laughs> เจ็ดรอบรอบละสิบสองปี นี่นะครับ อันนี้ก็ต่อโค้ดพี่พี่ อ่าจมูกดี ถือว่าดีอยู่นะ ไม่ยุบนะครับ นี่อันนี้ปีห้าเจ็ดข้างหลังเป็นยันห้าเอ้ยปีห้าห้าไม่ใช่ห้าเจ็ด น่าจะเป็นเนื้อสัตตะนะพี่พี่ ดูเป็นเนื้อสัตตะนะนี่สวยเลยอ้าวสององค์นี้ สององค์นี้เอาไปหนึ่งห้าศูนย์พี่พี่ หลวงปู่ศิลป์นะครับ เป็นเหรียญ จิ๋วๆนะนี่ห้อยก็ได้พี่ๆอย่างนี้ห้อยห้อยสวย นี่อันนี้ก็สวย นี่ ขนาดใกล้เคียงกัน หลวงปู่ศิลป์วัดละหารใหญ่คู่นี้หนึ่งห้าศูนย์นะครับ อ่าต่อไป ต่อไปอันนี้เปิดคู่นี้นะคู่คู่กัน อันนี้เหรียญเสมารุ่นแรกหลวงพ่อประสิทธิ์วัดตะกวนระยองปีหกห้า อ่านี่สวยๆเลยเป็นเหรียญเสมานะพี่ๆนี่วัดตะกวน เหมือนไฟมันพุบพับพุบพับ นี่โอ้โหสวยอะ สายระยอง ไม่ค่อยเห็นมีงานลงยานะนอกจากหลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุธ นี่นะครับลายหลวงพ่อนะผมเช่ามาก็ไม่ค่อยเห็นมีงานลงยานะ อ่ะนี่ อันนี้หมายเลขอะไรหมายเลขสองสาม ข้างหลังเป็นยันห้า นี่รุ่นแรก อ่าเผื่อใครรู้จักหลวงพ่อนะได้วัตถุมงคลรุ่นแรกของหลวงพ่อไปเก็บนะครับ ราคาย่อมเยานะครับ อ่านี่องค์ที่หนึ่งองค์ที่สองจะเป็น ขอเปิดคู่กันกับเหรียญนี้นะ อันนี้เป็นเหรียญเมตตาหลวงปู่อะไรเอ่ย เมตตาหลวงปู่ทวนวัดโป่งขาวจันทบุรีนะอ่าสายตะวันออก อ่าจมูกดีโอ้ยแกะบล็อกสวยอ่ะพี่พี่เป็นเหรียญเมตตานะครับ อ่าทำดีนะพี่พี่สวยเลย นี่นะครับเป็นเหรียญเปลือยนะทองแดงเปลือย ยันก็สวยนะ ยันอย่างนี้เหมือน คล้ายๆหลวงพ่ออะไรนะ วัดวังวัด วัดวังน้ำเขียวอ่ะหรือวัดอะไรนะที่อยู่ชลบุรีอ่ะบ้านบึงอ่ะ หลวงพ่อจ้อยวัดหนองน้ำเขียวเออคล้ายๆนะ ไม่ใช่วัดวังน้ำเขียววัดหนองน้ำเขียว คล้ายๆกันเลย ต่อโค้ดนะครับ run number สองสามสี่ห้า โอ้โห เลขเรียงเลยพี่ๆนี่ต่อหน้าหลวงปู่เลยนะครับนี่บอยพระรองไม่ได้ดูนะครับ สองสามสี่ห้าเลขสวยอ่ะ โอ้โหเอาเอาไปพี่ๆเอาไปร้อยห้าสิบคู่นี้นะครับ สองสามสี่ห้าหายากครับผมว่าไม่เคยได้เลขเรียงมาเลยนะ แล้วเรียงสี่ตัวเลยนะไม่ได้เรียงสามตัวนะครับถือว่ายากอยู่นะที่จะได้มา ชื่อรุ่นดีด้วยนะครับรุ่นเมตตานะครับ เอาไปหนึ่งห้าศูนย์นี่สายตะวันออกระยองจันทร์ ต่อไป โอ้โหต่อหน้าหลวงปู่เลยนะไม่ได้ไม่ได้ดูเลขจริงๆ เข้ามา อันนี้เป็นเหรียญเอ้ยไม่ใช่เป็นเหรียญเป็นพระผงดวงเศรษฐีรุ่นแรก ลำสำนะครับหลวงปู่อัญญา อัญญฐานอ่อนศรี น่าจะเป็นพระทาง ทางลาวนะพี่ๆ อ่านี่เป็นพระผงนั่งตั่งนะครับ เขาเรียกอะไรนะยา ยายายาท่านอ่อนศรีนั่นแหละประมาณนั้นนะมั้ง นี่ ท่านอายุยืนนะอายุยืนมากเป็นศิษย์ น่าจะสายสมเด็จลุนนะ นี่คลาสสิกเลย อันนี้เป็นผงแป้งนะพี่ๆเป็นผงแป้งนะครับ นี่ครับมวลสาร อ่าใครชอบพระสไตล์นี้นะครับ run number ชัดเจนนะครับสี่ห้าสามสอง นี่ลูกศิษย์สร้างถวายรุ่นแรกน้ำดั้งต่างรุ่นแรก ไปเห็นในเว็บไม่ค่อยมีนะ อ่ายาท่านอ่อนศรีขออนุญาตเปิดคู่กันกับ องค์นี้ เหรียญรุ่นหาเงินหาทองนะหลวงปู่หา วัดสักกวันกาฬสินธุ์หลวงปู่หากาฬสินธุ์คุ้นๆอยู่นะ หลวงปู่หา อ่านี่ได้ไปคู่เลย นี่เป็นเหรียญลงยานะครับ นี่คุ้นๆเผื่อใครรู้จัก ชื่อชื่อดีชื่อมงคลนะครับ ภูกุ้มข้าวกาฬสินธุ์ วัดสักกวันนี่หาเงินหาทอง ยาน้ำเงินเขียว จมูกดีนะพี่ๆเหมือนโดนสัมผัสเฉยๆนะ นี่นะครับไม่ยุบไม่ไม่ยุบเลยนะนี่จมูกสวยเลย นี่แกะบล็อกสวยเป็นเหรียญกลมนะครับ อ่าคู่นี้ หนึ่งห้าศูนย์เหมือนกันอ่าหนึ่งห้าศูนย์รวมส่งนะครับ นี่ใครชอบจัดได้เลย ชุดต่อไปชุดนี้สี่องค์เลย ชุดนี้ได้สี่องค์เลยนะพี่ๆสายระยอง เผื่อใครอยากได้ไป ไปแจกไปเก็บนะครับ เป็นเหรียญมันจะมีสองขนาดนะอันนี้ขนาด ย่อมลงมาอันนี้ก็ขนาดใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ เม็ดแตงใหญ่อ่ะอันนี้เม็ดแตงเล็ก เป็นเหรียญหลวงพ่อวง กฐินสามัคคีนะครับรุ่นเพิ่มทรัพย์ ปีหกหกหลวงพ่อวงระยอง นี่นะครับสายตะวันออกมาเยอะเลยวันนี้ต่อโค้ด หลวงพ่อวงท่านน่าจะเป็นเกจิยุคเก่านะพี่ๆ วัดบ้านค่ายอ่ะ น่าจะเกิดสองสี่ สองสี่ ช่วง สองพันสี่ร้อยเลยนะ นี่ท่านเป็นเกจิยุคเก่าสายระยองนะครับ อ่ะ เผื่อใครรู้จักเผื่อใครชอบ ให้ไปสี่องค์เลยอ้าวไม่โฟกัส อ่านี่องค์ที่สององค์นี้สวยอ่ะ ซีนเดิมทุกองค์ ข้างหลังเป็นพระพุทธ แกะสวยๆเลย สองแล้ว สามนี่จะพิมพ์นี้จะย่อมลงมาหน่อย ซีนเดิมทั้งหมดเลย อ่าข้างหลังเป็นหน้าปก สี่เหมือนกันนี่พิมพ์นี้พิมพ์เดียวกัน อ่ะหลวงพ่อวงสี่องค์นี้พี่ๆ สี่องค์นี้เอาไปร้อยห้าสิบ นี่สี่องค์เลยนะได้ไปสี่องค์เลย สายตะวันออก อ่าไล่แล้วก็ เอาไว้ก่อนแล้วก็มานี่หลวงปู่นิ่ม ให้ไปเป็นคู่นะให้ไปคู่เลย พี่ๆดูให้สวยก็พอ ดูให้ชอบก็พอ นี่เหรียญเจริญพรหลวงปู่นิ่มนะครับ อันนี้น่าจะเปิดซีนเปิดแล้ว เจริญพรบนหลังแบบนะครับหลวงปู่นิ่ม โชติธรรมโมนะครับ นี่โชติธรรมโม อ่าจมูกแตะนิดเดียว โอ้โหรายละเอียด เนี่ยเหรียญรุ่นใหม่มันมีเสน่ห์อย่างเงี้ยพี่ๆแกะบล็อกได้เหมือน แกะบล็อกได้สวยนะครับ รายละเอียด หลวงปู่คมชัด นี่ข้างหลังเป็นหลังแบบนะพี่ๆเป็นหลังแบบหมายเลขเก้าสิบเอ็ด นี่ อ่าอุ้ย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  นี่องค์ที่หนึ่งองค์ที่สอง นี่องค์นี้เป็นงาน งานหน้ากาก นี่เป็นแบ็คแบ็คงานหน้ากาก นี่นะครับเจริญพรบนสวยๆเลยอันนี้ต่อโค้ดศาลาด้วยนะครับ งานหน้ากากลงยาจีวร อ่าสวยมาก นี่ข้างหลังเป็นยันห้านะครับเมตตามหานิยมหมายเลขห้าศูนย์ บี อาร์ ดี ตอก บี อาร์ ดี สวยพี่ๆอ่ะคู่นี้มีคู่เดียวให้ไปเป็นคู่เลยจะได้คุ้มนะครับ เอาไปสองศูนย์ศูนย์นะครับสองศูนย์ศูนย์รวมส่งนะ เนี่ยสองศูนย์ศูนย์รวมส่งนะครับ อ่า ใครชอบเอาได้เลยสองศูนย์ศูนย์เท่านั้น ได้ไปได้สององค์นะพี่ๆอันนี้ต้องเก็บดีหน่อยเป็นงานหน้ากาก อ่าหลบไปนี่ก่อน มาพระกล่อง อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่จือไข่ปลามหาบารมี นี่นะพิเศษ ชอบมาแปดสิบบาทได้มาแปดสิบบาทได้มาไม่แพง วันนี้ให้พี่ๆไม่แพงนะครับ ได้มาแปดสิบบาทอย่างสวยอะอัลปาก้า ไหนอัลปาก้าหลังเรียบพี่ๆนี่ได้มาแบบเบาหยองเลยปกติไปเดินซื้อนี่ถ้าเดินซื้อเองนี่ โดนไม่ต่ำกว่าร้อยห้าสิบนะครับ นี่วันนี้ได้มาพารับโอ้โหดูพี่ๆโอ้โหหนีไม่ออกครับ สวยมากไข่ปลาลงยาด้วยไม่ตัดปีกด้วย นี่ข้างหลังนะครับ หลังเรียบต่อเก้า ต่อเก้ารอบถุงเงินถุงทองโค้ดนะ หมายเลขสิบสี่อ่ะนี่ครบ เหรียญนี้ถือว่า perfect เลยเป็นเนื้อปากก้าด้วยนะครับ ใครชอบ ใครชอบ แปดสิบสาม ทุนถ้าไล่ทุนก็สิบสามแล้วพอบวกค่าส่งไปห้าสิบ เอาไป เอาพิเศษเลยดีกว่า เอาไปหนึ่งห้าศูนย์นี่เอากำไรยี่สิบบาทพอนะครับไม่ได้เอาเยอะนะพี่ๆบอยพระรองนะครับ เอาไปหนึ่งห้าศูนย์มีเหรียญเดียวด้วยโอ้โหเหรียญนี้ต้อง ไม่พอกันแน่นอนเลย หนึ่งห้าศูนย์พี่ๆนี่ อ่ะสวยนะสวยมาก ชุดนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่บุตรดาวัดป่าใต้พัฒนาราม สระแก้วนี่ได้มาอีกหนึ่งองค์นะครับ นี่องค์ที่แล้วก็ไปแล้วอันนี้องค์ใหม่นะครับ นี่ นี่แกะบล็อกสวยไหมพี่หมายเลขหนึ่งสามหนึ่งหนึ่ง มีโค้ดรวย ชัดเจนสวยมาก เหมือนจะมีลั่นนะ มีลั่นหรือเปล่า อ๋อลั่นจริงๆด้วย นี่ไม่ได้ดูเหมือนกัน ดูแต่ข้างหน้านะครับนี่ผลของการไม่ดูละเอียดนะพี่ๆแต่ข้างหน้าไม่ลั่นนะ ข้างหน้าไม่ลั่นลั่นแต่ข้างหลังอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เบาๆแล้วกัน เปิดคู่กันกับองค์นี้อันนี้เหมือนกันครับหลวงปู่บุตรดาเหมือนกันนะครับ เนี่ยดวงเศรษฐีแช่น้ำมนต์เนี่ยสวยๆเลย แช่น้ำมนต์นะพี่ๆตะกรุดตะกรุดเงิน นี่ พระแช่น้ำมนต์ก็จะมีเสน่ห์ไปอีกแบบ เนื้อเขาก็จะฟูๆเหมือนพวกหลวงปู่โตะโอ้โหสวยอ่ะพี่ๆยันดวง ดวงเศรษฐี นี่ครับหมายเลขหนึ่งสี่ห้า เลขหลักร้อย ตะกรุดเงิน หลวงปู่โตะแช่น้ำมนต์แต่ก่อนแพงกว่าไม่แช่นะครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่แช่แพงกว่า <laughs> เพราะพระความสวยบางทีเขา มันต่างกันนะต่างยุคไปเอาคู่นี้เอาร้อยเดียวแล้วกันพี่ๆเนี่ยคู่นี้เอาร้อยเดียวแล้วกันหลวงปู่บุตรดานะครับ หลวงปู่บุตรดา ปัญญาทโลสระแก้ว อ่าหนึ่งศูนย์ศูนย์ พระกล่องไล่หมดแล้วเหลือพระชุดทีนี้พี่ๆชุดแรก พระชุดจะขออนุญาตไปไวๆก่อนนะเพราะว่า มัน นี่นะครับพี่ๆดูดูให้คุ้มก็พอ อันนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองเหรียญแรกก็ สวยเลยพระประธานพรครับ องค์ที่สอง น่าจะเป็นหลวงปู่แหวนนะพี่ๆหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะเป็นเหรียญหล่อเหมือนกันเนี่ย เนี่ยสององค์นี้ก็น่าจะคุ้มแล้วเนี่ย <laughs> ให้ไปเลยหนึ่งสอง ชุดนี้เหรียญหล่อนะพี่ๆใครอยากได้ อันนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อใหญ่วัด สะตะแววลพบุรีอ่า สาม สี่ โอ้เหรียญนี้สวยอะ องค์นี้สวย เสือคาบดาบวัดวัดเพลงนนทบุรี อ่านี่ สวยน่าจะนิกเกิลชุบด้วยนะเนี่ย ห้า หลวงปู่อะไรเอ่ย วัดบ้านนา ไอ้วัดยานนาวา นี่วัดยานนาวา กรุงเทพหรือเปล่าห้า หก หลวงปู่บุตรดาอ้าวหลวงปู่บุตรดาพี่พี่ที่ไหน ยะโสธร ปีสี่ศูนย์ หลังเป็นพระธาตุนะครับพระธาตุน่าจะพระธาตุ ที่ดังๆอ่ะกล่องข้าวน้อยหรือเปล่า อ่ะ โอ้สวยอ่ะเหรียญหล่อชุดนี้สวยเลยนะ เท่าไหร่แล้วหกเจ็ดแปดเก้า นี่ก็เป็นเหรียญหล่อพระพุทธหลวงพ่อฉิม นี่เอาไป เก้าองค์แล้ว สิบ อันนี้หลวงพ่ออะไรอ่ะไม่รู้จัก ข้างหลังเป็นพ่อแก่นะพี่ๆนี่สวยๆเลย อ่าชุดเหรียญหล่อสิบองค์นี้นะครับ เอาไปร้อยห้าสิบ นี่สิบสิบองค์นะร้อยห้าสิบเท่านั้นพี่ๆชุดที่สอง อันนี้จะเป็นเหรียญพวกเหรียญ พระมหากษัตริย์อ่ะเขาเรียกเหรียญอะไรอ่ะเหรียญ นี่ดูดูเอาแล้วกันนะพี่ๆนี่ อันนี้เป็นเหรียญ พระสังฆราช นี่พระอริยวงศาคตญาณ หนึ่งข้างหลังเป็น พ่อขุนศรีอินทราทิตนะเหมือนจะมีสองเหรียญนะอ่านี่มีสองเหรียญจริงๆด้วย อ่านี่ สอง สามอันนี้เจ้าพ่อพญาแล ต่อโค้ดนะอ่านี่เผื่อใครอยากได้ สี่อันนี้ อันนี้เป็นเหรียญเหรียญรอสี่นะพี่ๆเนี่ย เหรียญรอสี่สองร้อยปีอ่ะ สวยด้วยนะเหรียญนี้ผมเคยแบ่งไปแล้วนะชุดหนึ่งนะครับ นี่วันนี้ได้มาอีกนะครับ เนี่ยปีสี่เจ็ดนะพี่ๆเหรียญนี้สวยเลย สมโพธิสองร้อยปีอ่ะ อันนี้เหรียญอะไรเอ่ย อ่านี่ห้าไม่รู้จัก หก พระเจ้าตากสิน เจ็ดย่าโม เจ็ดแล้วนะ แปด นี่รอหนึ่ง เก้า เก้าวชิราลงกรโนภิกขุนะครับเหรียญรอสิบนะตั้งแต่ ปีสองหนึ่งทรงผนวดนะครับ นี่ เอาไปดิ สิบแล้ว เฮ้ยเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ สมเด็จปู่ตากสินนี่ ข้างหลังแม่นกเอี้ยงปีสามหนึ่งนะ สิบเอ็ด พ่อขุนรามคำแหง ปีหนึ่งศูนย์เอาปีลึกเลย ปีหนึ่งศูนย์ สิบสอง น่าจะไปเรียนพระสยามเทวาธิราชหรือเปล่า เนื้ออะไรเนี่ยกระไหลหรือเนื้อเงินปีสองห้า น่าจะเป็นกระไหลนะ ถ้าเงินก็ดีไป อ่านี่สิบสององค์เอาร้อยห้าสิบ สิบสององค์เอาร้อยห้าสิบนะครับ อ่า ชุดต่อไปชุดสุดท้ายแล้ว พี่ๆสุดท้ายแล้วนะ อ่าชุดนี้เอาเหรียญแรกไปก่อนเลยนี่เหรียญหลวงปู่แหวนสุจินโนนะครับ รุ่นครอบจักรวาล กองทัพภาคที่หนึ่งจัดสร้างนะ เหรียญนี้ทันหลวงปู่นะพี่ๆสวยด้วยนะนี่ให้ไปก่อนเลย นี่ปีสองศูนย์นะ ทันหลวงปู่นะครับ รุ่นครอบจักรวาล อ่า หนึ่ง สองนี่เหรียญหลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงงัวปีสิบเอ็ด นี่เอาไป สองแล้ว สาม สามปีสามสามลพบุรี อันนี้ หลวงพระอธิการวิจิตรอ่ะลพบุรีเหมือนกัน สี่ ห้า แค่หลวงปู่แหวนก็คุ้มแล้วพี่ๆหลวงปู่แหวนหลวงพ่อขอมก็คุ้มแล้วอันนี้สวยละ หก พระพุทธบาทเขาวงพระจันทร์ นี่ปีหนึ่งสองนี่ปีลึกเลยเอาไป เจ็ด แปด อันนี้เอาเหรียญหลวงพ่อพรหมถาวโร ฉลองโบสถ์วัดกกเก้า พี่พี่ โอ้ชุดนี้ก็คุ้มนะ เก้าหลวงพ่อพรหมหลวงพ่อขอมหลวงปู่แหวนหลวงปู่แหวนนี่ทันหลวงปู่ด้วยนะ เก้า อ่ะนี่ สิบได้สิบองค์นะชุดนี้ได้สิบองค์พี่พี่ หนึ่งห้าศูนย์เหมือนกัน อ่าหนึ่งห้าศูนย์เหมือนกัน โอเคไล่ครบแล้วพี่พี่ ถูกใจรายการไหนก็ทักหรือโทรมาเหมือนเดิมพี่พี่ เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับช่องทางการติดต่อหลักเหมือนเดิมนี่ โอเคก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะครับที่สนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ที่รับชมคลิปของบอย พระรองนะครับ อี พี นี้บอย พระรองก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกัน อี พี หน้าครับลาไปแล้วครับสวัสดีครับ